hello alo min la da ni cha ni le sa thung na yi ma sa ya da ba no alo ta mya dae pa sat ji je cha ni le ka cha tamen ta da na le lo cha da ba no a me ni le ka chan do ni chi da pwe sa tha da ba no da pwe le thong da pwe le thong la myo do ne myo da ba no a me le bo bo wa ma ta kha le do ko sa shin ne ya da ba sa pe thin ne lo chin ne ba no a da ni ni tamen sa me ha ni ma sa la ye pa me ju mi pa me pe ti pa me ba no pe pe chi ne ba เยอะดนมันชอบโชตพี o ่ก่องสามอะุรป่านเนาะร์เปอาจารย์มดารอตัเียปดาบอกว่าสิ่งกพี่ป้าปู่ปีดาเาใต้ก้ามเข้าบากูเวเต้าอะไรป่าครับ้องบอิตาิมัสทักทจิตสพเอสัหองาดีใช่ไหม Ata. Okay. <tickling> พี่ก่อใจส่งสงนะมักับพนะี่ก่อใจส่อ่ะเนี่ยพี่ก่อดีได้ยฟ้าแล้วก่อนเนี่ยมีดตินเชลแล้วก่อนเนี่ยพี่อันินตนเชลแล้วก่อเนี่ยก็คือมีในกาวกาวเล่านันาะบรูซ่เชลกาในตัวเซตุลีอ่าพี่ก่อน อ่าด้ว่าปสะสะ่าเป็นสัดีกาเราเหียตีเนี่ยเราตีป่าอะค็่าโอเคเนีน่ย จูมนี่ยอืมะเนะสมาฟ้าขในยีสิ์งได้เนเนจุดเดียวฟ้าโอ้หนยังลอจับได้ตอนนี้นั่นแล้วดเลยดูเยะตาจุดจี่ยจุดเนียมีชีแท้หลายเลยนี้ตอนลยวะาฟ้าขในยีสิ่งไม่ได้ตาจุดจุดเลย

เดยวก็เดี๋ยวเหี้ยเหอยใตอนแรกอ่ะครับ มีมีนะแต่ลุซามเนะแต่ว่าเบียดมีอะ้รลุกเลยแต่ลุบไม่สายก็เนี่ยเป็นแม่ชีรงช่องมาลุกเยอะแต่ว่นเนี้นมีอีคูตลออพีบีตัวาเวชิดแต่ลุกันแต่ลุกันลุกแต่ว่าบียกินูเราบอกอ่าแจะลุกแบ่เบยเบียบุย This is Bye bye.